พร้อมครับ
ครับสวัสดีครับแฟนเพลงที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็วันนี้เสียดายที่ท่านไม่ได้มาวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดของวงการเพลงลูกทุ่งเมืองไทยเรานะครับนั่นก็คือเป็นวันแถลงข่าวนะครับ23 สิงหาวันแถลงข่าวเปิดสมาคมอย่างเป็นทางการของสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทยโดยทศพลหิมพานต์มานั่งเป็นนายกสมาคมและก็ตัวผมเองเป็นรองนายกคนที่สองแล้วก็ยังมีคุณสุพรรณสันติชัยเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็รองลงไปก็มีสอนชัยเมฆวิเชียรคุณ รังสีเสรีชัยออสโฟเอสแล้วก็อีกหลายๆคนซึ่งเป็นคณะกรรมการทำงานของสมาคมของเราวันนี้เป็นวันที่พวกเราชาวลูกทุ่งภาคภูมิใจที่สุดได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงมาร่วมงานเป็นเกียรติและก็ให้กำลังใจพวกเราชาวลูกทุ่งอยากจะเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อค้าประชาชนก็ดีสามารถที่จะมาเป็นสมาชิกกับสมาคมชาวลูกทุ่งหรือว่าสมาคมลูกทุ่งประเทศไทยของเราได้นะครับวัตถุประสงค์ของสมาคมก็คือต้องการที่จะมีรายได้เข้าสมาคมเป็นเหมือนมูลนิธิที่จะต้องช่วยเหลือศิลปินที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเพราะเป็นที่รู้กันอยู่ว่าศิลปินนะครับนักร้องลูกทุ่ง ทุกยุคทุกสมัยไม่มีสถาบันไหนมารองรับนะครับเวลามีชื่อเสียงโด่งดังมี